เรามาเฉลยใบงานที่ 9 ต่อกันเลยนะคะ คุณครูนะคะขออนุญาตเฉลยเป็นบางข้อนะคะ ต่อมน้ำลายมีกี่คู่ มี 3 คู่นะคะ อยู่บริเวณใดบ้างนะคะ คู่ที่ 1 นะคะ อยู่บริเวณใต้ขากรรไกรนะคะ คู่ที่ 2 อยู่บริเวณใต้ลิ้นนะคะ และคู่ที่ 3 อยู่บริเวณข้างกกหูนะคะ มาดูข้อที่ 7 นะคะ อวัยวะนี้คือกระเพาะอาหารนะคะ จงตอบคำถามเกี่ยวกับอวัยวะนี้ ระบุว่าข้อความที่กำหนดให้ถูกหรือผิดนะคะ 7.1 ถูกหรือผิดคะ ตอบ ถูกค่ะ 7.2 สร้างกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งเป็นกรดแก่ได้ ถูกหรือผิดคะ ถูกค่ะ 7.3 เป็นที่แรกที่ย่อยทางเคมีของสารอาหาร โปรตีน ถูกหรือผิดคะ ถูกค่ะ 7.4 น้ำย่อยที่ย่อยโปรตีนชื่อว่าเปปซิน โดยสามารถย่อยจนสมบูรณ์ ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ผิดค่ะ และ 7.5 ไม่สามารถดูดซึมแอลกอฮอล์ได้ กระเพาะอาหารไม่สามารถดูดซึมแอลกอฮอล์ได้ ถูกหรือผิดคะ ถูกค่ะ มาดูที่ข้อ 8 อวัยวะนี้คือลำไส้เล็กนะคะ 8.1 การย่อยสารอาหารทุกชนิด สิ้นสุดและสมบูรณ์ที่อวัยวะนี้ ใช่หรือไม่ ตอบ ใช่ค่ะ 8.2 การย่อยไขมันต้องอาศัยของเหลวที่ชื่อว่าน้ำดีนะคะ ซึ่งถูกผลิตมาจากตับและเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีก่อนจะส่งมายังอวัยวะนี้นะคะ 8.3 การดูดซึมสารอาหาร และธาตุอาหารต่างๆ เกิดขึ้นที่นี่มากที่สุด ใช่หรือไม่ ตอบ ใช่ค่ะ ส่วนข้ออื่นๆนะคะ ไม่ยากจนเกินไปนักเรียนสามารถหาคำตอบได้ด้วยตนเองค่ะ